ดีค่ะหมอลี่นะคะ แพทย์ประจำไอรีคลินิกก็วันนี้นะคะ หมอจะมาตอบคำถามยอดฮิต อายุ 40 ปีขึ้นไปนะ ควรตรวจสุขภาพอะไรบ้าง หลายๆคนนะคะ ทักมาสอบถามนะคะ เนื่องจากว่าส่วนใหญ่เนี่ยเวลาที่เราไปตรวจเลือดหรือว่าตรวจสุขภาพประจำปีนะคะเขาก็จะมีแพ็กเกจหลากหลายใช่ไหมคะ โดยส่วนใหญ่นะคะแพ็กเกจจะรวมถึงการตรวจทั่วไปนะคะ แล้วก็เป็นการตรวจเฉพาะนะคะ ตรวจเฉพาะเช่นอะไรนะคะ อย่างเช่นถ้าเป็นผู้หญิงก็จะมีการตรวจภายในตรวจอัลตราซาวด์ช่องท้องช่องท้องส่วนล่างมดลูกรังไข่นะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นแพ็กเกจของผู้ชายแตกต่างกันไปใช่ไหมคะ แต่ยังไงเนี่ยทุกคนจะได้ตรวจสุขภาพประจำปีก็คือเป็นการตรวจเลือดทั่วไปอยู่แล้วนะคะ แต่นะคะจริงๆแล้วเนี่ยอายุ 40 up นะคะ ยังมีอะไรอีกหลายอย่างที่แนะนำให้ตรวจ การตรวจเนี่ยนอกจากจะดูว่าเราเป็นโรคอะไรแล้วนะคะ ยังสามารถตรวจเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น หรือการป้องกันโรคนั่นเองนะคะ แน่นอนนะคะหลายๆคนเนี่ยรักสุขภาพรักในการออกกำลังกายเลือกการกินนะคะทำให้เราเนี่ยอยากจะรู้แล้วก็พยากรณ์ได้ว่าอนาคตเนี่ยเรามีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคอะไรบ้างใช่ไหมคะ นั่นจึงเป็นที่มาของคลิปนี้ค่ะ ก็คือ how to ตรวจอะไรบ้างนะคะ ในวัย 40 up มาฟังกันเลยค่ะสำหรับรายการที่แนะนำให้ตรวจนะคะ อย่างแรกนะคะ แน่นอนทุกคนรู้อยู่แล้วนะคะ ก็คือเป็น general lab หรือว่าเป็นการตรวจสุขภาพทั่วๆไปนะคะ ก็ได้แก่ดูเรื่องของ CBC CBC คือการตรวจเรื่องของเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวเกล็ดเลือดนะคะ ว่าโอเคเรามีความสมบูรณ์ด้านเม็ดเลือดดีไหมบางคนเนี่ยมีภาวะซีดหรือเปล่านะคะ หลายๆคนเนี่ยเริ่มมีภาวะซีดนะคะ ในวัย 40 up นะคะ ซึ่งเป็นได้หลายสาเหตุมากๆเลย อันนี้คือไม่รวมในเรื่องของเป็นตั้งแต่เกิด เช่นพวกทาลัสซีเมียพันธุกรรมอะไรอย่างเงี้ย ซีดในที่นี้ถ้าสมมุติว่าเรารู้สาเหตุเราก็จะสามารถแก้ปัญหาได้ แต่ถ้าสมมุติว่าอยู่ๆเนี่ยเราไม่ได้มีการเสียเลือดไม่ได้เป็นประจำเดือนไม่ได้ไปบริจาคเลือดมา แต่นะคะเริ่มมีภาวะซีดนะคะ อันนี้ก็ต้องหาสาเหตุเนาะเพราะว่าจริงๆภาวะซีดเนี่ยมันก็เป็น silence หรือว่ามันเป็นสัญญาณเตือนบ่งบอกนะคะ หลากหลายโรคหนึ่งในนั้นคือโรคมะเร็งนะคะโอเค นอกจาก general lab ที่พูดไปก็คือเรื่องของ CBC ใช่ไหมคะ มันก็จะรวมในเรื่องของการตรวจปัสสาวะทั่วไปนะคะ ในเรื่องของการดูว่าไตเป็นยังไงนะคะ คืออัตราการกรองไตเป็นยังไงนะคะทำงานได้ปกติหรือเปล่านะคะ ดูในเรื่องของการทำงานของตับนะคะ เอนไซม์ตับว่าตับเราอักเสบหรือเปล่า อันนี้จะเป็นการตรวจทั่ว ๆ ไปนะคะ การตรวจทั่ว ๆ ไป ซึ่งส่วนใหญ่จะรวมอยู่ในแพ็กเกจตรวจสุขภาพอยู่แล้วใช่ไหมคะ อันนี้ไม่ยากเลยอ้ออีกอย่างหนึ่งนะคะ อย่าลืมดูเรื่องของ EKG ก็คือการทำงานของหัวใจแบบคร่าวๆนะคะ อันนี้จะรวมอยู่ในแพ็กเกจของการตรวจ General Lab หรือว่าการตรวจทั่วไป ต่อมาข้อที่ 2 นะคะ สิ่งสำคัญสำหรับวัย 40 up นะคะ ในด้านของ anti aging เราจะตรวจในเรื่องของฮอร์โมนค่ะทุกคน ฮอร์โมนในที่นี้หมายถึงฮอร์โมนเพศนะคะ ฮอร์โมนเพศสำคัญยังไง บางคนเนี่ยบอกว่าเอ๊ะ 40 กว่ายังไม่ใกล้วัยหมดประจำเดือนยังไม่ใกล้วัยทองเลยทำไมต้องตรวจฮอร์โมนเพศ ถูกต้องค่ะสำคัญมาก เพราะว่าถ้าเรารอจนถึงวัย 50 นะคะ จะทำให้เราเนี่ยหมดประจำเดือนเลยและแน่นอนทุกคนรู้อยู่แล้ว ถ้าผู้หญิงหมดประจำเดือนก็คือความแก่นะคะ ความแก่มาเยือน จะบอกว่าหลาย ๆ คนที่มาที่คลินิกหมอนะคะ ส่วนใหญ่ 45 ขึ้นจะเริ่มมี cycle หรือว่า รอบเดือนนะคะที่ผิดปกติไม่ว่าจะเป็นการมาช้าก็คือแบบมา late ขึ้นนะคะแล้วก็มาน้อยลงมาไม่สม่ำเสมอมากระปิดกระปอยหรือมาแล้วแบบหมายถึงว่า period มันนานขึ้นก็คือเขาเรียกว่าในหนึ่งรอบที่เราเป็นเนี่ยจากเดิมเป็น3วันเป็น4วันมันก็จะแบบ4วันบวกลบ3วันก็จะกลายเป็น7คือมันเหมือนกับว่ามานานขึ้นนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นสัญญาณนะคะรวมถึงใครนะคะที่มีอาการหงุดหงิดง่ายบางคนเนี่ยสามีจูงมาเลยนะคะก็คือว่าเขารู้ใช่ไหมว่าเราเนี่ยเป็นศูนย์เกี่ยวกับเรื่องของการรักษาเรื่องภาวะเขาเรียกว่าวัยก่อนหมดประจำเดือนด้วยซ้ำตั้งแต่ก่อนที่จะหมดประจำเดือนจนถึงหมดประจำเดือนนะคะอันนี้ก็จะแบบเน้นในเรื่องของคลินิกเราเลยในเรื่องของ anti aging เขาก็จะมากันเป็น2สามีภรรยาเลยนะคะคือสามีเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าภรรยาแบบอารมณ์วินวีนนะคะวีนเหวี่ยงหงุดหงิดง่ายหรือแบบอาจจะแบบบ่นๆนิดนึงเขาก็เริ่มมาตรวจแล้วมันก็เจอจริงๆอันนี้เราสามารถ early detect หรือว่ารักษาได้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยก็จะเป็นการดีค่ะก็จะป้องกันนะคะภาวะฮอร์โมนเกินหรือขาดทีนี้เนี่ยนอกจากเรื่องฮอร์โมนผู้หญิงแล้วฮอร์โมนผู้ชายก็สำคัญค่ะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยฮอร์โมนผู้ชายหรือว่าเทสโทสเตอโรนนะคะก็ถูกนำมานะคะเป็นข้อบ่งชี้ในการที่จะดูคุณภาพชีวิตหรือ quality of life นะคะเพราะอะไรเพราะฮอร์โมนเพศชายเนี่ยสามารถ drop ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยเคยได้ยินเรื่องของฮอร์โมนเพศชายแล้วเราก็จะรู้สึกว่าฮอร์โมนเพศชายสำคัญกับผู้ชายจริงๆแล้วฮอร์โมนเพศชายเนี่ยสำคัญกับทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงเพราะว่าฮอร์โมนเพศชายนอกจากช่วยในเรื่องของฮอร์โมนเพศแล้วนะคะเขายังมีหน้าที่ในเรื่องของการคงสภาพในเรื่องของกล้ามเนื้อแล้วก็กระดูกนะคะให้แข็งแรงแล้วก็อย่าลืมนะคะฮอร์โมนเพศชายมีอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญนะคะนั่นก็คือเรื่องของอารมณ์หรือว่า mood นั่นเองจากงานวิจัยนะคะพบว่าวัย 40 up เนี่ยทั้งผู้ชายและผู้หญิงจะเริ่มมีฮอร์โมนเพศชายที่เริ่มร่วง ส่งผลให้นะคะบางคนเนี่ยเริ่มเป็นอาการภาวะซึมเศร้านะคะภาวะที่อารมณ์อาจจะไม่ได้ stable นะคะรวมถึงกล้ามเนื้อต่างๆก็สลายนะคะโดยเฉพาะคนที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนั่นเองซึ่งถ้าสมมุติว่าเรามาตรวจไว้นะคะเราก็จะทำให้เรารู้แล้วก็ป้องกันภาวะเหล่านี้ไปได้ซึ่งการตรวจนะคะมีหลากหลายมากสำหรับฮอร์โมนต่างๆนะคะมีหลายแลบเลยแต่นะคะที่ไอรี่คลินิกเนี่ยเราก็จะบอกเลยว่าที่แลบเราค่อนข้างที่จะใช้แลบที่เป็นมาตรฐานแล้วก็หน่วยนะคะหน่วยในการแปลผลเนี่ยมาตรฐานมันทำให้หมอเนี่ยสามารถจับมาประเมินจับมาหารจับมาคำนวณเป็นสัดส่วนได้อย่างแม่นยำทำให้เราเนี่ยวางแผนการรักษาได้อย่างแม่นยำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากเราจะรู้แล้วว่าเราต้องตรวจอะไรบ้างสิ่งสำคัญคือแลบที่ใช้อะค่ะก็จะต้องได้มาตรฐานนะคะด้วยเนาะโอเคนอกจากเรื่องอันนี้2ข้อแล้วนะอย่างแรกคือ general lab อย่างที่2คือเรื่องของฮอร์โมนเพศนะคะอย่างที่3เนี่ยเราก็จะดูในเรื่องของระบบเผาผลาญระบบเผาผลาญเนี่ยก็ดูได้หลายตัวนะคะก็แล้วแต่นะคะว่า หมอเนี่ยจะประเมินว่าให้ตรวจตัวไหนบ้างนะคะ อย่างเช่นไทรอยด์นะคะ หรือระดับวิตามินดีเป็นต้นระดับวิตามินดีเนี่ยหลายคนบอกว่าโอเค ช่วยในเรื่องของภูมิคุ้มกันใช่ไหมหนึ่งในนั้นเนี่ยช่วยในเรื่องของระบบเผาผลาญด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้มาปรึกษานะคะ แล้วหมอก็จะวางแผนการตรวจเป็นคนๆ หรือว่าเป็น personalized screening lab ให้นะคะ หลายคนสอบถามมาเช่นเดียวกันว่าไทรอยด์เนี่ยเคยไปตรวจแล้วแล้วก็ปกติดีโอเค อันเนี้ยคำถามเนี้ยเป็นคำถามยอดฮิตนะคะคำว่าปกตินะคะใน general lab ทั่วไปนะคะ กับในด้านของ anti aging นะคะ เราจะเอาเกณฑ์ไม่เหมือนกัน ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูก คือในลักษณะของคุณหมอที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของต่อมไร้ท่อเขาก็จะมีเกณฑ์ในที่นี้คือตัดที่การเป็นโรคแต่ในด้านของ anti aging เรานะคะ เรายังไม่ได้ถึงขั้นว่าเป็นโรค แต่ถ้าระบบเผาผลาญของเรานะคะ เริ่มน้อยลง มันจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เราทราบว่า อ๋อ คนคนนี้มีระบบเผาผลาญที่แบบเริ่มต่ำนะ แต่ยังไม่ถึงขั้นว่าเป็นโรค นั่นแปลว่าเราจะสามารถ correct หรือว่าแก้ไขได้ทำให้เขาเนี่ยมีระบบเผาผลาญที่กลับมาปกติได้ ข้อดีก็คือว่าน้ำหนักเราก็จะสามารถจัดการได้ง่ายขึ้นนะคะ ไม่ได้ตรวจเฉพาะคนที่ต้องการลดน้ำหนัก แต่เหมาะกับคนที่ต้องการดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ใครที่รู้สึกว่าเรากินแบบเหมือนเดิม แต่ว่าระบบเผาผลาญเราเนี่ย burn ได้ไม่ค่อยดี หรือเรียกง่ายๆว่าแค่ดมก็อ้วนนะคะ <laughs> พูดง่ายๆ หลายคนชอบพูดอย่างนี้กับหมอนะว่าหมอหนูกินน้อยมากเลย พี่กินน้อยมากเลยทำไมอ้วนอ่ะเราก็ต้องมาเช็คตรงนี้ ซึ่งเกณฑ์ตรงนี้นะคะ เราก็จะอธิบายอย่างละเอียดให้กับคนไข้ได้ทราบว่าโอเคเราก็จะมีการรักษาที่แบบไม่ได้เริ่มด้วยยานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมีการให้คำแนะนำเป็นรายบุคคลนะคะ อันนี้ก็จะอยู่ในหมวดของฮอร์โมนระบบเผาผลาญต่อมานะคะ อย่างที่ 4สำคัญมากๆเลยคือในเรื่องของการคัดกรองเรื่องหลอดเลือดและหัวใจนะคะ หลายคนเนี่ยบอกว่าโอเค ถ้าเราอยากจะรู้เรื่องของหัวใจโรคหัวใจเราก็ต้องไปเอ็กโคเราก็ต้องไปตรวจเรื่อง EKG อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะหรือว่า อื่นๆใดๆนะคะ ที่เราเคยทราบกันมาแต่นะคะจุดเริ่มต้นนะคะทั้งหมดเนี่ยเกิดจาก endothelial นะคะก็คือผนังหลอดเลือดนะคะ เรื่องของการอักเสบนั่นเอง เพราะฉะนั้นใน lab ของ anti aging เราก็จะมีการ screening ในเรื่องของภาวะอักเสบในหลอดเลือดนะคะ ซึ่งมีหลากหลายตัวเลยนะคะ ก็สามารถมาปรึกษาแล้วก็เดี๋ยวเราก็เลือกไปด้วยกันนะคะ ว่าเราจะประเมินตรงไหนได้บ้าง ข้อดีก็คือว่าหลายคนรู้จักโรค NCD ใช่ไหมคะ ก็คือเป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังนะคะ โรคนี้ได้แก่พวกเบาหวาน ความดัน โรคอ้วน โรคมะเร็งนะคะ โรคสโตรกอะไรพวกนี้ถือว่าเป็นโรค NCD นะคะ มันสามารถตรวจ screening ก่อนที่จะเป็นได้ โดยดูค่าการอักเสบในหลอดเลือด ถ้าค่าการอักเสบในหลอดเลือดเกินเกณฑ์นะคะ มันก็จะ forecast หรือว่าแบบ predict ได้ว่าโอเค เรามีโอกาสที่จะพัฒนาไปเป็นโรคนี้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ซึ่งพันธุกรรมก็เกี่ยวแต่ปัจจุบันไลฟ์สไตล์นะคะ เกี่ยวเนื่องยิ่งกว่าพฤติกรรมอีกนะคะ นั่นก็คือหมายความว่าเรากินยังไงเราออกกำลังกายยังไงการนอนเป็นยังไงสามารถประเมินเรื่องของการอักเสบหลอดเลือดได้ และจะนำไปสู่การ predict หรือว่าพยากรณ์ในเรื่องของโรคเรื้อรังได้เช่นเดียวกัน ข้อสุดท้ายข้อที่ 5 นะคะ เราก็จะดูในเรื่องของโลหะหนัก ปัจจุบันเนี่ยหลายๆคนน่าจะเคยได้ยินนะคะ นอกจากคำว่า Anti aging แล้วเราจะเคยได้ยินคำว่า functional medicine นะคะ ก็คือการหาสาเหตุของโรคเรื้อรังหรือโรคที่เราเป็นนี่แหละ จากรากฐาน รากฐานเราให้นึกสภาพว่าเรามีต้นไม้ต้นหนึ่ง ใบผลของต้นไม้เนี่ยมันเหมือนอาการแสดงใช่ไหมคะ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ express หรือว่าแสดงออกมา เป็นอาการที่เรามาหาหมอใช่ไหมคะ เช่นเราอ้วนนะ เราเป็นสโตรกเรามีค่าน้ำตาลสูงนู่นนี่นะ อันเนี้ยเป็นผลของมัน แต่ปัจจุบันนะคะ โชคดีมากเลยที่ การตรวจเนี่ยพัฒนาไปได้อย่างกว้างขวางเลยนะคะ ซึ่งได้อิทธิพลมาจากต่างประเทศอะเนาะ ก็จะทำให้เราเนี่ยตรวจสาเหตุหรือว่า cause นั่นเองคือรากของต้นไม้ได้เลยว่า รากของเราเนี่ยเป็นแบบเนี้ยมันมีโอกาสที่จะส่งผลถึงผลและใบของต้นไม้ยังไงได้บ้าง เขาเรียกว่า functional medicine นะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นนะคะก็คือการตรวจโลหะหนักนั่นเอง โลหะหนักเนี่ยเราก็จะสามารถตรวจได้หลายอย่าง สิ่งที่แม่นยำสุดคือเอาปัสสาวะไปตรวจ หรือใครที่ไม่สะดวกเก็บปัสสาวะมันก็จะสามารถตรวจได้ในเลือดนะคะ คือดีสุดเลยคือการตรวจปัสสาวะแต่ค่าใช้จ่ายจะสูงกว่า หลายคนเขาก็เลยจะเอาการ screening ทางเลือดนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแนะนำให้เข้ามาปรึกษาก่อน เพราะว่าหมอจะเป็นคนแนะนำให้เป็นรายบุคคลนะคะ ว่าเรามีประวัติอย่างนี้เรามีความเสี่ยงแบบนี้ เราควรตรวจแบบไหนนะคะ ซึ่งถ้าสมมติว่าเรามีโลหะหนักในร่างกายเกิดผลเสียอะไร บางคนบอกว่าไม่เห็นเป็นไรเลยหมอ ก็อยู่จนถึงทุกวันนี้เราอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้มันก็ไม่มีอาการถูกต้อง เพราะว่ามันเป็นรากไงคะ มันเป็นรากต้นไม้ที่มันยังไม่ได้แสดงผลของมันนั่นเอง แต่ถ้าเราได้มีโอกาสตรวจเราจะรู้เลยว่าอ๋อโอเค ถ้าคนนี้เกิน แล้วเราสมมุติว่าเรามีอาการอย่างเงี้ย เราต้องแก้ไขแบบไหน คือมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถ รู้ได้ลึกขนาดนั้นเลย และถ้าเกิดสมมติว่าเราแก้ไขปัญหาที่ถูกจุด แล้วก็เริ่มต้นตั้งแต่สาเหตุหรือว่า cause ของปัญหานะคะ จะทำให้เราเนี่ย จัดการได้อย่างถูกต้อง ผลพลอยได้ก็คือเวลาที่เราทานวิตามิน หรือเวลาที่เราแบบมีการใช้อาหารเสริมต่างๆ มันก็จะเห็นผลมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยในเรื่องของโลหะหนักก็ค่อนข้างมี paper ออกมาหลาย paper เลยนะคะ จนปัจจุบันเนี่ยก็หลายๆคนก็เลยรู้จักกันนั่นเองนะคะ ส่วนข้อ 6 นะคะ สุดท้ายเลยนะคะ ก็สำคัญมากๆจริงๆ ไม่ใช่ข้อท้ายสุดนะ เพียงแต่ว่าหลายคนอาจจะยังไม่ได้รู้ถึงความสำคัญของเขานะคะ เขาเรียกว่า gut dysfunction หรือว่าภาวะลำไส้ต่างๆ ที่อาจจะเสียสมดุลไป เสียสมดุลในที่นี้คือแบคทีเรียนะคะ มันจะมีทั้งตัวดีและไม่ดีอะเนาะเขาเรียกว่าโปรไบโอติก โปรไบโอติกคือแบคทีเรียที่ดีใช่ไหม ในร่างกายของเรานะคะ มันจะมีทั้งตัวที่ดีและไม่ดี เราสามารถตรวจการทำงานของลำไส้เราได้นะคะ โดยผ่านการตรวจ urine organic นะคะ เพื่อที่จะดูว่าภาวะลำไส้ของเรามีภาวะลำไส้รั่วนะคะ หรือ leaky gut หรือเปล่า เพราะถ้าสมมุติว่าเราเป็นนะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยมีอาการแบบเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความคิดไม่สดใสแบบงงๆอ่องๆตื่นมาไม่สดชื่น หรือบางคนนะคะ ที่มีอาการผื่นแพ้ขึ้นง่ายกินอะไรก็แพ้ ซึ่งการแพ้นี้ไม่ใช่เหมือนแบบเราแพ้กุ้งแพ้ปูตั้งแต่เกิดไม่ใช่นะ อันนี้จะเป็นการแพ้แบบ IgG คือมาเป็นแพ้ที่หลังนะคะ ซึ่งสามารถซ่อมแล้วก็รักษาให้หายได้นะคะ หลายคนนะคะรวมถึง มหาวิทยาลัยหรือโรงพยาบาลดังๆเขาก็เลยกล่าวไว้ว่าลำไส้คือสมองที่2ของมนุษย์นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยลำไส้เนี่ยนอกจากเขาจะย่อยแล้วยังดูดซึมสารอาหารที่สำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยการตรวจพวกนี้ค่ะจะทำให้เราทราบถึงสาเหตุของปัญหาเลยว่าการที่เราเนี่ยมีภาวะที่การดูดซึมไม่ดีท้องอืดท้องผูกนะคะท้องเป็น GERD หรือว่ากรดไหลย้อนเนาะอาการงงๆอ่องๆนะคะขี้หลงขี้ลืมนะคะโดยที่เรายังไม่ได้แบบสูงวัยมากแต่เรามีการขี้หลงขี้ลืมแล้วนะคะแล้วก็ตื่นมาไม่สดชื่นการนอนหลับไม่ดีอารมณ์ไม่ดีนะคะ สารความสุขมันน้อยลงนะคะก็เกิดจากลำไส้เขาเรียกว่าซีโรโทนินเนาะนะคะ แล้วก็สิ่งสุดท้ายคือเรื่องของการแพ้ภูมิแพ้ภูมิคุ้มกันต่างๆก็สามารถตรวจได้จากลำไส้เช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นนี้ก็เป็น6อย่างคร่าวๆนะคะที่ควรตรวจนะคะจริงๆวัยไหนก็ตรวจได้40เนี่ยก็ยังไม่ช้าเกินไปเพราะว่าหมอจะบอกว่ามีเพื่อนหมอนะคะที่วัย40ประจำเดือนหมดแล้วอะทุกคน <laughs> คือเขาอาจจะมีความเครียดหรือพันธุกรรมต่างๆอันเนี้ยไม่รู้นะคะแต่ว่าเราได้มีการคุยกันเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ตรวจเนี่ยเราก็จะสามารถแก้ปัญหาได้ตั้งแต่ต้นเหตุนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นการตรวจทั้งหมดที่บอกมาไม่ใช่แปลว่าทุกคนจะตรวจแบบนี้หมดเพียงแต่ว่า suggest หรือว่าเป็นเพียงแค่คำแนะนำแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นใครอยากรู้ว่าตรวจอะไรบ้างก็แนะนำเข้ามาปรึกษานะคะแล้วเราก็จะมีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็แนะนำคนไข้นะคะให้ตรวจรายบุคคลแล้วรวมถึงการแปลผลแบบเฉพาะเจาะจงการวางแผนการรักษาแบบรายบุคคลนะคะทั้งนี้ก็ยังไงถ้ามีคำถามยังไงก็สามารถเข้ามาปรึกษากันได้ที่ไอรี่คลินิกนะคะวันนี้ก็หมอลี่นะคะแพทย์ประจำไอรี่คลินิกนะคะก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย